สวัสดีครับผมนาบุญ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วครับผม เคยรู้สึกไหมครับว่าบางวันแค่ลืมตาตื่นขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว ความรู้สึกกังวล เหมือนมีอะไรมากดทับใจตลอดเวลา นอนไม่หลับ คิดมาก วนอยู่กับเรื่องเดิมๆไม่รู้จบ คุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นครับ เพราะในโลกที่หมุนเร็วใบนี้ ความเครียดและความกังวล เป็นเหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เชิญ แต่ก็ปรากฏตัวบ่อยๆ จนเราแทบจะแยกไม่ออกว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว แต่จะดีแค่ไหนถ้าเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังจากภายใน ที่จะช่วยให้เราหยุดวงจรความเครียดนี้ได้จริงครับ วันนี้ผมนาบุญจะพาคุณไปเรียนรู้พุทธวิธีคลายความกังวล ที่เรียบง่ายจะทำได้จริง เพื่อให้ใจคุณได้กลับมาสงบอีกครั้ง และทั้งหมดนี้จะใช้เวลาแค่ประมาณ 8 นาทีเท่านั้นครับ ก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติ ผมอยากให้เราทำความเข้าใจธรรมชาติของความเครียดกันสักนิด ผ่านหลักธรรม 3 ข้อที่สำคัญมากในพุทธศาสนา ที่จะทำให้เรามองความเครียดเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ แก่นธรรมที่ 1 อนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ หลักข้อแรกคืออนิจจังครับ หรือความไม่เที่ยงแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือแม้แต่ความรู้สึกของเรา มันล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรที่คงทนถาวร ลองคิดถึงความเครียดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันก็ไม่เที่ยงครับ มันไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาล มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็จะดับไปในที่สุด เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาแล้วก็ลอยไป แค่เราเข้าใจตรงนี้ได้ ใจเราก็จะเริ่มเบาลงแล้วว่า เดี๋ยวสิ่งนี้ก็จะผ่านไป แก่นธรรมที่ 2 ทุกขัง หรือความไม่คงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เมื่อเราไม่ยอมรับความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ เราก็จะเป็นทุกข์ ความเครียดไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ภายนอกทั้งหมดนะครับ แต่มันเกิดจากใจของเราที่ไปยึดติดกับมัน ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมปล่อยวาง เมื่อเราพยายามยื้อยุดหรือต่อต้านสิ่งที่มันไม่เที่ยง เราก็กำลังสร้างความทุกข์เพิ่มให้กับตัวเองครับ และแก่นธรรมสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ อนัตตา หรือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่สามารถควบคุมได้เบ็ดเสร็จ ความเครียดไม่ใช่คุณครับ มันเป็นเพียงอารมณ์ หรือความคิดที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เมื่อเราเห็นว่าความเครียดเป็นเพียงแค่แขกที่มาเยี่ยมชั่วคราว เราก็ไม่ต้องไปผูกพัน หรือยึดว่าฉันเครียดจัง แต่ให้มองว่าความเครียดกำลังเกิดขึ้นกับฉัน ซึ่งแตกต่างกันมาก การไม่เอาความเครียดมาเป็นตัวตนของเรา จะทำให้เรามีระยะห่างกับมัน และไม่จมดิ่งไปกับมันครับ การเข้าใจหลักไตรลักษณ์ทั้ง3ข้อนี้ทำให้เรามองความเครียดเปลี่ยนไปว่ามันเป็นเพียงธรรมชาติที่มีมาแล้วก็ไป เราแค่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างไม่เป็นทุกข์ครับ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของมันแล้ว ทีนี้มาดูพุทธวิธีง่ายๆ 3 ข้อที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีครับ เพื่อคลายความกังวลในชีวิตประจำวันครับ 1. พุทธวิธีปฏิบัติที่ 1 สติกับลมหายใจ สิ่งแรกที่ง่ายที่สุดและทรงพลังที่สุด คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจของคุณครับ เมื่อรู้สึกเครียดจัดๆ หรือคิดฟุ้งซ่าน ลองนั่งลงหรือยืนนิ่ง ๆ ก็ได้ครับ หลับตาลงเบาๆ หรือจะมองไปที่จุดใดจุดหนึ่ง แล้วแค่รับรู้ลมหายใจเข้าออกของคุณ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องหายใจให้แรงขึ้น แค่รับรู้ว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้สึกถึงท้องที่พองยุบ อากาศที่ผ่านปลายนาจมูก ทำแบบนี้แค่ 1-2 นาที คุณจะรู้สึกว่าความคิดที่วุ่นวาย เริ่มช้าลง ใจเริ่มกลับมาอยู่กับปัจจุบัน นี่คือการดึงสติกลับมาเพื่อพักใจจากความกังวลในอดีตและอนาคตครับ พุทธวิธีปฏิบัติที่ 2 การสังเกตและปล่อยวาง เมื่อคุณสังเกตเห็นว่าความเครียดหรือความคิดลบๆ ที่มันกำลังเกิดขึ้นในใจของคุณ ให้ทำตัวเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ครับ มองดูความคิดเหล่านั้นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยอยู่ในท้องฟ้า ไม่ต้องพยายามไปจับ ไม่ต้องไปต่อต้าน ไม่ต้องไปตัดสินว่า ฉันไม่ควรคิดแบบนี้ แค่รับรู้ว่า อ๋อ ความเครียดกำลังเกิดขึ้น อ๋อ ความคิดเรื่องงานกำลังมาอีกแล้ว แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ พร้อมกับจินตนาการว่าคุณกำลังปล่อยเมฆเหล่านั้นให้ลอยผ่านไปช้าๆ นี่คือการฝึกไม่ให้ใจเราเข้าไปปรุงแต่ง ให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ หรือจมอยู่กับมันนานเกินไปครับ พุทธวิธีปฏิบัติที่ 3 การตั้งคำถามเชิงพุทธ เมื่อเราเครียดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆ ลองตั้งคำถามกับตัวเองในเชิงพุทธดูครับ คำถามแรก สิ่งนี้มันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลไหม ทบทวนอนิจจังครับ คำถามที่ 2 เราควบคุมอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้าง ทบทวนอนัตตาครับ และคำถามสุดท้าย ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่เราควรจะทำในตอนนี้คืออะไร นี่คือการเน้นปัจจุบันและปัญญาครับ การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวม เห็นสัจธรรม และช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นว่า ควรวางหรือควรจะทำอะไรในสถานการณ์นั้นๆ ครับ พุทธวิธีเหล่านี้อาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนครับ เหมือนกับออกกำลังกาย แรก ๆ อาจจะยากและไม่คุ้นชิน แต่ยิ่งฝึกบ่อยๆ กล้ามเนื้อใจของเราก็จะแข็งแรงขึ้น สามารถรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นครับ จำไว้นะครับ ความสงบสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่เจอเรื่องเครียด แต่อยู่ที่ว่าเรารับมือกับความเครียดได้อย่างไร ทุกครั้งที่คุณฝึก คุณกำลังมอบของขวัญอันล้ำค่าที่สุดให้กับตัวเอง นั่นคือความสงบภายในครับ ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ชีวิตที่มีความสุข เบาสบาย ไม่ได้อยู่ไกลเอื้อมมือ แค่เราเปิดใจลองใช้พุทธวิธีเหล่านี้ครับ ผมนาบุญอยากให้คุณลองเอาเทคนิคนี้ โดยเฉพาะเรื่องการอยู่กับลมหายใจ หรือการสังเกตความคิด ไปใช้ทันทีที่รู้สึกเครียด หรือแม้กระทั่งก่อนนอนคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาเล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง หรือค้นพบอะไรใหม่ ๆ ในตัวเองบ้างครับ ความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับผม อาจจะเป็นแสงสว่างให้คนอื่น ๆ ที่กำลังเผชิญหน้ากับความเครียดอยู่ด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณสงบและมีความสุขขึ้นในทุกๆวันครับ ขอบคุณครับ